อยากเปิดร้านกาแฟ
อยากทำธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ
อยากทำงานตรวจคนเข้าเมืองครับ
อยากเป็นมัคคุเทศก์ครับ
อยากเป็น organize การท่องเที่ยวค่ะ
อยากเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติครับ
อยากทำธุรกิจรีสอร์ท
อยากเป็นตำรวจท่องเที่ยวครับ
อยากทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการบินค่ะ อยากทำงานกรมศุลกากรค่ะ
อยากเป็นผู้นำนันทนาการครับ
ที่นี่มีคำตอบครับ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ มีดีอะไรบ้าง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ อยู่ทำเลที่ดี อยู่ติดกับถนนสายหลักถนนเพชรเกษม และก็อยู่ติดกับโรงเรียนเมือง เดินทางสะดวกไม่ว่าจะไปสนามบินก็4-6 กิโล ไปในเมือง ไปช็อปไปชมไปชิมอะไรต่างๆ และก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอีกมากมายในกระบี่ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่พร้อม เช่น เรามีห้องละหมาดสำหรับนักศึกษามุสลิม เรามีสนามปีนหน้าผาที่ได้มาตรฐานที่รองรับการแข่งขันระดับชาติและนานาชาติที่ดีที่สุดในโซนภาคใต้ถือว่าเราดีที่สุดในเรื่องสนามปีนหน้าผาเทียม และก็เรามีปีนหน้าผาทั้งจำลองและของจริง ปีนหน้าผาของจริงอยู่ที่ไร่เล ซึ่งติด1 ใน 10ของโลกนะครับ เรามีค่าใช้จ่ายที่ถูกมาก ค่าเทอมหรือค่าบำรุงการศึกษาเนี่ยเทอมละ 8,000 บาทสำหรับคณะศิลปศาสตร์ ปีหนึ่งเรามี 2 เทอม จ่ายค่าเทอม 16,000 ถึง 17,000 บาท ตลอดหลักสูตร 4 ปีนะครับ เราจ่ายค่าเทอมแค่ 6-7 หมื่นบาท เรามีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่สามารถรองรับให้นักเรียนที่ไม่สะดวกที่ขัดสนเรื่องเงิน นักเรียนสามารถกู้ยืมเพื่อการศึกษาได้ ระหว่างเรียนเนี่ยจะมีเงินทุน เช่นทุนเรียนดี ทุนกิจกรรมเด่น ทุนอื่นๆอีกเยอะแยะกระบี่มีความพร้อมทุกอย่างที่จะรองรับ มีแหล่งงานที่ครอบคลุมและรองรับความต้องการของนักเรียนสำหรับตลาดแรงงานต่อไป อยากเรียนที่นี่แล้วใช่ไหมครับ ก็ศึกษาข้อมูลจากประธานหลักสูตรคณะศิลปศาสตร์ต่อไปครับ
ที่นี่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ เราพร้อมที่จะทำความฝันของทุกคนให้เป็นจริง ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนที่มีทั้งหมด 139 หน่วยกิต โดยเสริมสร้างคุณภาพผู้เรียนจากคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญด้านศาสตร์การท่องเที่ยวและศาสตร์ด้านนันทนาการ ควบคู่กับการปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการที่โดดเด่นในสาขาอาชีพ โดยทางหลักสูตรได้แบ่งออกเป็น 3 เสา โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะ ได้แก่เสาที่ 1 ด้านท่องเที่ยว เน้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบุคลากรด้านการท่องเที่ยวและมัคคุเทศก์นะคะ โดยมีรายวิชาที่เปิดสอนอาทิเช่น วิชามัคคุเทศก์และผู้นำเที่ยว วิชาการวางแผนและจัดนำเที่ยว ซึ่งรายวิชาเหล่านี้เราได้ดูจากรายวิชาของการสอบบัตรมัคคุเทศก์นะคะ เพื่อให้นักศึกษาสามารถสอบบัตรมัคคุเทศก์ได้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่เนี่ยค่ะได้ขึ้นทะเบียนสถานฝึกอบรมหลักสูตรมัคคุเทศก์กับกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวด้วย นักศึกษาจะออกฝึกประสบการณ์ตรงกับบริษัทนำเที่ยวชั้นนำนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือสามารถออกฝึกงานกับหน่วยงานราชการที่มีแผนกด้านการท่องเที่ยว ด้านสันทนาการได้นะคะ เสาที่ 2 ด้านอุตสาหกรรมการบริการ ด้านการท่องเที่ยวนะคะ หลักสูตรมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้เป็นแรงงานในอุตสาหกรรมการบริการที่มีคุณภาพ โดยมีการเปิดวิชาที่สอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วิชาการจัดการงานส่วนหน้าโรงแรม วิชาอาหารและเครื่องดื่ม วิชาบัญชีสำหรับการท่องเที่ยวเป็นต้นนะคะ โดยนักศึกษาเนี่ยค่ะพอจบไปแล้วสามารถทำงานในธุรกิจที่พัก บริษัท Organize สายการบินนะคะ โดยทางคณะมีศูนย์ฝึกปฏิบัติการที่ทำความร่วมมือกับทางธุรกิจโรงแรม และที่สำคัญเรามีร้านคาเฟ่ของทางคณะเอง เพื่อให้นักศึกษาได้ปฏิบัติจริงในเวลาเรียนนะคะ ส่วนเสาที่ 3 ก็คือด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬา เป็นการตอบโจทย์การท่องเที่ยวของจังหวัดในส่วนของกระบี่สปอร์ตซิตี้นะคะ การเรียนนะคะในวิชาปีนหน้าผา แล้วเราก็มีหน้าผาเทียมที่สูงที่สุดในภาคใต้ มีวิชาที่สอนในด้านการกีฬาทางน้ำ และเราก็ยังมีศูนย์กีฬาทางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน เราสอนในส่วนของกีฬาผจญภัย เพื่อให้นักศึกษาสามารถออกไปสู่โลกกว้างไปเจอการท่องเที่ยวเชิงกีฬาได้อย่างครบวงจร ซึ่งนักศึกษาที่จบหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะ จบไปแล้วจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวและนันทนาการอย่างครบวงจรค่ะ ค่ะ ได้ยินดีเทลขนาดนี้แล้วนะคะ รีบๆตัดสินใจเข้ามาสมัครเป็นนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาการท่องเที่ยวและนันทนาการกันนะคะ ทางเรายินดีและเต็มใจรับนักศึกษามาเป็นครอบครัวคณะศิลป์ด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับ